พ่อดีอาร์ชงลูกชายยังหวังไปสเปนในอนาคต ลือสนคิเอซ่า34 ล้านปอนด์แบรดลี่ยิงทีมชาติลูกแรกร็อบโบเจ็บมาสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 27 มีนาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เห็นหน้ากันแบบนี้ข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลนำมาฝากกันเพียบเลยนะครับเรื่องราวที่ยังพัวพันกับทีมชาติซึ่งหมดแล้วล่ะเบรกทีมชาติมันกำลังจบแล้วแล้วเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้บอลลีกกลับมาแต่ว่ามันมีเรื่องที่เกี่ยวพันกันมาถึงด้วยแล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจด้วยนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% นะครับสนใจเนี่ยตอนนี้มีเป็นๆเลยนะฮะที่งานบ้านและสวนแฟร์ Select 2024 ที่ไบเทคบางนานะครับถึงสิ้นเดือนนี้วันที่ 31 มีนาคมเท่านั้นนะครับถึงสิ้นเดือนนะไปเลยไปที่บูธของ Smart Mat มีส่วนลดมากมายลองสอบถามลองดูพื้น Smart Mat แบบเป็นๆได้เลยว่าเจ๋งยอดเยี่ยมแค่ไหนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็ถ้าบอกมาจากโค้ชแอ็คเนี่ยได้รับส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ รวมไปถึง Premium Craft Pizza ด้วยนะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขานะครับต่างจังหวัดมี 3 สาขาโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อยนะครับ มาครับเริ่มต้นวันนี้นะฮะก็ไปดูผลงานนักเตะในทีมชาติกันก่อนดีกว่านะครับ เมื่อคืนนี้ถ้าเอาคู่ที่น่าสนใจจริงๆนะมันเป็นการเจอกันของ2นักเตะลิเวอร์พูลนะครับเป็นการอุ่นเครื่องนะสกอตแลนด์ของโรเบิร์ตสันนะครับเจอกับไอร์แลนด์เหนือนะครับหรือว่า Northern Ireland นะครับก็ เป็น Northern Ireland ที่หรือว่าไอร์แลนด์เหนือเนี่ยที่ชนะไปได้ 1-0 คนยิงประตูชัยคือคอนเนอร์แบดลีย์ด้วยครับนี่ แบดลีย์เนี่ย เลี้ยงตัดเข้ามาด้านในแล้วก็ซัดด้วยขวาเหมือนจะฉลับนิดๆนะแล้วบอลก็พุ่งเสียบเสาเข้าไปนะฮะถือว่านี่เป็นลูกแรกด้วยนะลูกแรกใน ทีมชาติอะในนามทีมชาติของคอนเนอร์แบดลีย์เขาติดทีมชาติมา 2-3 ปีแล้วแต่ว่าเพิ่งยิงลูกแรกได้ก็วันนี้เรียกได้ว่า ถ้าเราดูเส้นทางการเติบโตของแบดลีย์เนี่ยปีนี้ 2024 เนี่ยคือปีของเขาจริง ประเดิมพรีเมียร์ลีกครั้งแรกก็ 2024 ลูกแรกในพรีเมียร์ลีกก็ 2024 แล้วก็มายิงทีมชาติลูกแรกได้ก็ 2024 อีกเกิดขึ้นใน 2024 เนี่ยนะฮะเป็นปีทองของเขานะฮะที่เขากำลังเติบโตไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับก็ยินดีกับทาง คอนเนอร์แบดลีย์ด้วยแต่ว่าสิ่งที่เราต้องมาลุ้นกันเนี่ยคือ อาการของแอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับ นะ แหมคือมีการบาดเจ็บครับแล้วก็เปลี่ยนตัวออกมานะครับนี่เลยตามที่เห็นในภาพเลยนะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ครับว่าอาการบาดเจ็บมันเป็นยังไงกุนซือสตีฟคลาร์กนะครับกุนซือของสกอตแลนด์ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องทำการประเมินทีนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งเขากลับสู่สโมสรและให้สโมสรเนี่ยทำการประเมินนักเตะอีกทีนึงหวังว่าเขาจะกลับมาเร็วที่สุดก็คือหวังว่าจะไม่หนักอันนี้คือที่กุนซือทีมชาติสตีฟคลาร์กเขาพูดเอาไว้นะฮะแต่ทว่าในเนื้อข่าวเว็บต่างๆก็ยังไม่มีเรายังไม่สามารถบอกได้ว่าร็อบโบต้องพักเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆสุดสัปดาห์นี้เนี่ยกับไบรตันดูทรงแล้วอาจจะไม่ทันนะ แล้วก็มี Twitter หรือว่า X เจ้าดังนะครับ Physio Scout เขาก็ออกมาวิเคราะห์ให้ฟังจากจังหวะนี้ข้อเท้าครับ ให้สังเกตข้อเท้าด้านล่างของร็อบโบในจังหวะที่เข้าปะทะกัน นะกับผู้เล่นของไอร์แลนด์เหนือ นะซึ่งเขาบอกว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลง แล้วเดี๋ยวต้องรอสแกนก่อน หนึ่งสิ่งเลยถ้าเกิดว่ามันแค่ฟกช้ำแค่อะไรเงี้ยก็จะเบาๆสัปดาห์เดียวก็อาจจะกลับมาได้ แต่ถ้ามันหนักกว่านั้นมันจะไปกระทบถึงกระดูกไหมอะไรยังไงไม่รู้เขาบอกว่าแบ่งเป็น2เกรดนะครับ เกรด1นะ GR1 เนี่ยเห็นไหม time off เห็นไหมครับ GR1 คือ 1-2 สัปดาห์ ถ้าแบบเบาๆคือไม่เกิน 1-2 สัปดาห์ก็น่าจะกลับมาได้แต่ถ้า หนักสุดก็อาจจะประมาณเกรด2กึ่งไปทาง3ก็คือต้องพักประมาณ 3-4 สัปดาห์ ก็ นั่นแหละครับนี่คือสิ่งที่เขาก็บอกนะครับว่า แต่ถ้ามันกระทบถึงกระดูกสมมุติสแกนแล้วกระทบถึงกระดูกอันนี้หนักเลยอาจจะ 6-8 สัปดาห์ รวมการ recovery ร่างกายกลับมาคือภาวนาฮะอย่าไปถึงกระดูกเนาะยังไงต้องรอผลสแกนก่อนเพื่อนๆถามจากผมตอนนี้เราเองก็ยังคงตอบแบบ 100% ไม่ได้นะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ครับมีทีมชาติอังกฤษด้วยนะฮะอุ่นเครื่องนะ กับทีมชาติเบลเยียมนะครับเสมอกัน 2-2 แต่ว่าโกเมสเนี่ยได้ลงด้วยครับเมื่อวานนี้คือจริงๆเป็นตัวสำรองแต่ว่าจอห์นสโตนเจ็บตั้งแต่แบบ 10-20 นาทีแรกทำให้ ตัวของโกเมสต้องลงมาทำหน้าที่เร็วเลยครับแล้วก็อยู่จนจบเกมนะฮะนัดนี้ เจอความยากลำบากเหมือนกันโกเมสเล่นอุ่นเครื่องกับทีมชาติอังกฤษไปเนี่ย2นัดรวมแล้ว105นาที โดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่อย่างใดอันนี้ถือว่าสิ่งที่เราต้องการที่สุดคืออย่ามีนักเตะเจ็บป่วยนะแล้วยิ่งช่วงนี้ล็อบโบเจ็บเนี่ย โจโกเมสมันก็ต้อง standby ตำแหน่งแบ็กอะนะครับ โอเคส่วนกรีซครับ อันนี้ไม่ใช่อุ่นเครื่องแล้วเป็นเกมเพย์ออฟของศึกยูโร เพลย์ออฟขั้นสุดท้ายแล้วนะครับก็กรีซเจอกับจอร์เจียปรากฏว่ากรีซเสมอในเวลาครับ เสมอในเวลาและไปดวลจุดโทษครับปรากฏว่าการดวลจุดโทษเนี่ยเป็นจอร์เจียที่ชนะกรีซของซิมิการ์ดครับโอ้โหก็เสียใจกับซิมิการ์ดด้วยคือถ้าดูจาก stat เนี่ยกรีซครองบอลบุกนะแต่ว่าก็จบกันไม่ลงนะฮะทั้งคู่มีโอกาสทั้งคู่แหละแต่จบกันไม่ลงสุดท้ายเป็น จอร์เจียที่ได้ไปเล่นยูโรและเป็นประวัติศาสตร์ด้วยนะแบบจอร์เจียไม่ค่อยได้ไปเล่นยูโรสักเท่าไหร่นักนะครับ ก็ เขาบอกว่าน่าจะเป็นการเล่นครั้งแรกเลยตั้งแต่ออกตัวมาจากสหภาพโซเวียตนะฮะสำหรับจอร์เจียนะฮะที่ได้ไปเล่นในศึกยูโร ก็น่าสนใจน่าสนใจแต่ก็เสียใจกับนั่นแหละซิมิการ์ดแต่ว่าซิมิการ์ดก็ต้องกลับมา standby ครับเพราะว่าแบ็กซ้ายโรโบถ้าเจ็บแบบนี้เขาก็ต้องรอ standby ไว้ด้วย ส่วนอุ่นเครื่องครับนะ ฮังการีเจอกับโคโซโวเนี่ยโดมินิกโซบอสไลยิงอีกแล้วครับ นะ คือเขายิงต่อเนื่องนะในทีมชาติก็ยิงกับลิเวอร์พูลอ่ะบางคนบอกว่าเขาฟอร์มตกแต่ถ้าดูดีๆ ช่วงหลังไม่ได้ตกขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะหายไปเพราะอาการบาดเจ็บไงแต่ลองนึกดูดีๆไอตอนก่อนเจ็บหรืออะไรก็ตามก็มียิงมีจ่ายเกือบตลอดนะ สถิติก็มีส่วนร่วมกับประตูเยอะครับสำหรับโซบอสไลลองไปเปิดดูกันได้นะครับ ส่วนในแถบนี้บ้างมาดูโคลัมเบียของดีอาร์สกันบ้างนะครับหลุยส์ดีอาร์สก็ชนะโรมาเนีย 3-2 นะฮะนี่เลย นะก็ดีอาร์สได้ลงเล่นนะครับแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลัง นะก็เดี๋ยวก็เตรียมตัวบินกลับบ้านมาสู่บินกลับมาสู่เมืองลิเวอร์พูลนะฮะ ส่วน ทีมชาติอังกฤษนะครับ U21 ชนะลักเซมเบิร์ก 7-0 เอเลียตลงเล่นต่อเนื่องอีกนัดหนึ่งครับแล้วนัดที่แล้วเนี่ยยิง 2 นัดนี้จ่ายอีก 2 ครับสำหรับเอเลียตแล้วก็นอกเหนือจากการจ่ายแล้ว มันมีคนเขาตัดคลิปนี้มาว่าโอ้โหจ่ายไขว้อะจ่ายลาโบน่าเนี่ยดูดิ ลาโบน่าเท้าซ้ายอ่ะแบบบอลยังลอยอยู่กลางอากาศแล้วลาโบน่าดูใหม่นะครับแต่งบอลหนึ่งจังหวะลาโบน่าโอ้โหช็อตนี้นี่คือโชว์ทักษะเลยนะครับสำหรับฮาวิเอเลียตนะครับอ่ะโอเคจบเรื่องราวของเบรกทีมชาติเดี๋ยวกลับมาจากเบรกทีมชาติเราเจอไบรตันเจอเชฟฟิลด์แล้วเราก็จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งศึกแดงเดือดเรดวอลนะฮะชี้ชะตาปีศาจแดงกับหงแดงในลีกที่จะต้องมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันที่ 7 เนี่ยมีปาร์ตี้ดูบอลครับนะผมกับทางเมนสแตนแล้วก็คาราบาวนะครับมาเจอกันได้นะฮะ เดี๋ยวเจอผมแน่นอนวันที่ 7 นะครับที่คาราบาวตะวันแดงเฟสติวัลพระราม 3 นะครับออกสแกนนี่ตามที่เห็นในภาพเลยเห็นไหมไม่รู้ว่ามันบังหรือเปล่า เดี๋ยวผม จะเลื่อนให้แล้วกันนี่ นะอ่ะเห็นไหมเห็นไหมมันบังเว้ย มันบังวะ อ่ะซูมเข้าไปอีกอ่ะเอาให้เห็นสแกนให้ได้อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะโพสต์ในเพจเดี๋ยวผมจะโพสต์ในเพจแล้วเดี๋ยวให้ช่องทางการติดต่ออีกทีหนึ่งนะครับก็สแกนเข้าไป บัตรของคาราบาวเนี่ย100 บาทเท่านั้นสำหรับค่าเข้าชมงานนะครับเข้างานแค่100 บาทเท่านั้นส่วนเครื่องดื่มคุณก็จ่ายเพิ่มเอาเองนะครับนี่เจอกับอินฟลูเอนเซอร์ของทั้งสองฝั่งมากมายนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนนะฮะ อ่ะมาต่อกันที่เรื่องราวนะครับ ในลีกกันต่อ แมตช์ที่เราจะกลับมาจากหลังเบรกทีมชาติก็คือสุดสัปดาห์นี้เลยเนี่ยนะครับวันอาทิตย์นะฮะ ลิเวอร์พูลจะเจอกับไบรตัน กรรมการมีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วโอ้โหตัวท็อปอีกแล้วครับ ผู้ตัดสินในสนามนะครับเป็นเดวิดครูซไอคนนี้ก็มีประเด็นกับลิเวอร์พูลอยู่นะ ส่วน ไลน์แมนครับเป็นทิมวูดกับมาร์คสโคลส์นะครับส่วนผู้ตัดสินที่ 4 ยืนข้างสนามนะครับคือเครกพอสัน ส่วน VAR ครับตัวท็อปอีกแล้วครับพอเทียนี่ กับ Assistant VAR ผู้ช่วย VAR คือแดนคุกโอ้โหแต่ละตัว นี่คือไม้เบื่อไม้เมาทั้งนั้นเลยเดวิดคูดนะ เดวิดคูดพอเทียนี่แดนคุกเนี่ยชื่อพวกนี้คุ้นทั้งนั้นคุ้นชื่อ เฮ้ย อ่ะมากันที่เรื่องราวของหลุยส์ ดิอาซกันครับ คุณพ่อของเขาเนี่ยไปสัมภาษณ์กับสื่อ เจ้าหนึ่งนะฮะเนี่ยนะ ตามที่เห็นในภาพเลยนะ ก็มีนักข่าวโอ้โหถามผ่านไมค์ชงคำถามผ่านคุณพ่อเลย ถามถึงอนาคตของลูกชายถึงที่ผ่านมาเคยมีข่าวกับทีมในสเปนมันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างเนี่ยคุณพ่ออธิบายให้ฟังหน่อย นะครับ ผมต้องย้ำเพื่อนๆแบบนี้นะฮะว่า คุณพ่อพูดภาษาสเปนหนึ่งเลยผมฟังภาษาสเปนไม่ออก สองมันไม่ได้มีการแปลผ่านเว็บไซต์ แบบให้เห็นแบบเต็มๆมันเป็นคลิป ซึ่งคลิปนี้อาจจะเอามาหมดหรือไม่หมดก็ได้ให้เข้าใจพื้นฐานก่อนนะภาษาสเปนหนึ่งผมอ่านไม่ออกแน่ๆอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่ผมทำได้ก็เพียงแค่ต้อง รอฝรั่งที่เขาพอจะอ่านและแปลออกมาได้แต่จะถูกต้อง 100% ไหม อ่ะผมใช้คำว่ามันคงถูก 70 80 90% แหละแต่มันจะเพี้ยนสักเล็กน้อยหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ ประโยคใจความที่คุณพ่อของหลุยส์ ดิอาซเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ไว้ก็จะมีประมาณนี้ครับ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ตอนก่อนที่หลุยส์ ดิอาซจะย้ายมาลิเวอร์พูล เรามีความเป็นไปได้เลยนะที่เราจะได้ไปเล่นในประเทศสเปนอ่ะมีทีมสเปนสนใจเราเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายมันไม่เกิดขึ้นนะจริงๆผมอยากให้ลูกชายเนี่ยลูกชายผมก็มีความฝันนะอยากเล่นในสเปนเหมือนกับที่เล่นกับเรอัลมาดริดที่มีฮาเมสโรดริเกสเล่นอยู่เล่นกับแอตเลติโกมาดริดที่ มีผู้เล่นอย่าง ราดาเมลฟาลเกาเคยไปเล่นอย่างเงี้ยตำนานทีมชาติเคยไปเล่นแบบนั้นไงก็ลูกชายก็อยากไปเล่นที่สเปนบ้างเหมือนกันแต่ท้ายที่สุดทีมในสเปนก็ไม่ได้จริงจังมากพอ นะ ท้ายที่สุดก็มีเพียงแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวที่จริงจังแล้วก็อยากได้ก็อ่ะดังนั้นก็เลือกลิเวอร์พูลแล้วก็มาลิเวอร์พูลฮะ อ่ะอันนี้พูดจริงแน่อันนี้คือการเล่าอดีตว่าที่ผ่านมา มันไม่เกิดขึ้นในการย้ายไปสเปน แต่ท่อนเนี้ย ผมเห็นแฟนบอลมันเถียงกันนะคนสเปนมาเถียงกันอะไรเงี้ยว่าเอ้ย มันคือมีฝรั่งที่เป็นคนอังกฤษอ่ะเขาแปลแล้วเหมือนกับเขาก็ไปถามคนที่รู้ภาษาสเปนแล้วแปลมาให้แต่ก็มีคนสเปนมาแย้งว่าเฮ้ยเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่อันนี้ก็บอกว่าเฮ้ยกูให้คนแปลมา5คนก็แปลแบบนี้ อย่างที่ผมบอกมันอาจจะเพี้ยนเล็กน้อยแต่มันยังมีอยู่ท่อนนึงซึ่งโรมาโน่ก็แปลมาเหมือนกัน โรมาโน่ก็น่าจะเชื่อได้หรือเปล่าเราก็ลองดูนะ ท่อนนึงคุณพ่อก็บอกว่าเรายังหวังว่าการไปสเปนมันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตเพราะทีมในสเปนเนี่ยยังคงสอดส่องในตลาดอยู่เสมอ นี่ ก็คือคุณพ่อเขาก็พูดถึงความหวังของลูกชายเขาของตัวเขาว่าในอนาคตก็ ยังหวังอ่ะในอนาคตก็อยากจะไปเล่นสเปนอ่ะ ลีกที่ใฝ่ฝันเหมือนกันอ่ะแล้วก็ณตอนนี้ แต่ว่าณตอนนี้ลูกชายของเขาเนี่ยยังคงมีความมุ่งมั่นดีกับลิเวอร์พูลกับ commitment to ลิเวอร์พูลเนี่ยตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประโยคสำคัญว่ายังคง commitment แต่บางคนก็บอกว่าพูดบางคนก็บอกว่าไม่ได้พูดไอ้ commitment สู่ลิเวอร์พูลเนี่ยเอาเป็นว่าอย่างที่ผมบอกไง มันประมาณนั้นอะ ที่พยายามจับใจความมาให้ ซึ่งถามว่านี่คือครั้งแรกไหมที่คุณพ่อของดีอาซพยายามพูดว่าลูกชายของเขาอยากไปเล่นในสเปนใฝ่ฝันอยากไปเล่นบาร์ซ่าก็เคยพูดมาแล้วไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมฮะ เดี๋ยวรอดูในอนาคตแต่ว่าถ้าเอาตามกระแสข่าวตอนนี้ทีมที่สนใจเขาเนี่ย มันเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงในฝรั่งเศสด้วยซ้ำนะ ในสเปนเนี่ยยังดูเงียบๆอยู่ด้วยเดี๋ยวก็รอดูครับซัมเมอร์อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ นะ ส่วนถามว่าเขาย้ายแล้วจะเป็นยังไงสำหรับผมเฉยๆครับเพราะ ส่วนหนึ่งเขาก็ไม่ใช่คนอังกฤษไม่ใช่คนเมืองลิเวอร์พูลถ้าเกิดนักเตะลาตินนักเตะอเมริกาใต้อยากจะย้ายไปเล่นในสเปนเป็นเรื่องปกติมากๆ แต่ขอให้ย้ายอย่าง เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ย้ายกลางซีซั่นอ่ะย้ายตอนซัมเมอร์เราอย่างน้อยเราก็หาตัวแทนได้อย่าทำแบบคูตินโญ่ที่ไปกลางซีซั่นแบบว่าทำให้เราหาตัวแทนไม่ได้อะไรแบบนี้ไอ้อย่างนั้นไม่เอานะครับ อันนี้ก็เข้าใจได้ว่าแล้วมันก็เป็นวัฏจักรฟุตบอลผมไม่โกรธไม่เคืองอยู่แล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องไปนั่งด่านักเตะนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขายังไม่ได้ย้ายเลยนะตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้ย้ายก็ได้สุดท้ายเขาอยู่กับเราต่อในซัมเมอร์ก็ได้ดังนั้นอย่าเพิ่งไปด่าอะไรรุนแรงก่อนนะฮะ ฟังทุกอย่างก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับแล้วก็พยายามวิเคราะห์ คิดวิเคราะห์หนักๆนะครับส่วนเรื่องราวของคิเอซ่าครับวันนี้มีสายข่าวนะครับในอิตาลีนักข่าวที่ชื่อว่าฟาบิโอซันตินีนะฮะเขาให้สัมภาษณ์ผ่านทีวีเพลย์นะครับเขาบอกว่าทางยูเวนตุสเนี่ย พร้อมที่จะขายนักเตะ1คน คนที่พวกเขาอาจจะขายคือคิเอซ่าครับไม่ใช่ดูซานวลาโฮวิช คือยูเว่เนี่ยต้องการเก็บดูซานวลาโฮวิชเอาไว้ แต่ว่าคนที่อาจจะขายเพื่อทำเงินเพื่อแบบทำให้การเงินมันคล่องตัวขึ้นก็อาจจะเป็นเนี่ยแหละคิเอซ่าซึ่งก็บอกว่ามีบรรดา big clubs ในพรีเมียร์ลีกหรือว่าสโมสรใหญ่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยให้ความสนใจ including Liverpool นะครับก็คือ รวมไปถึงลิเวอร์พูลด้วยนะโดยตั้งค่าตัวเอาไว้นะครับโดยยูเวนตุสตั้งค่าตัวเอาไว้ 40-45 ล้านยูโรแปลงเป็นเงินปอนด์ครับก็คือ 34-38 ล้านปอนด์ครับ นี่จะเป็นตัวเลขที่ทางผอ.หรือว่าผู้บริหารนะครับที่ชื่อว่า เลเตกุยเนี่ยของทางยูเวนตุสพร้อมพูดคุยด้วยถ้าเกิดมีทีมที่ยื่นมาราคาประมาณนี้เขาพยายามเน้นไปที่ลิเวอร์พูลว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สนใจ วลาโฮวิชสนใจคิเอซ่ามาอย่างจริงจังนะฮะ แล้วก็ย้ำ 2-3 รอบเลยว่าทางวลาโฮวิช ไม่ขายแต่คิเอซ่าพร้อมขาย จริงไม่จริงไม่รู้ครับ ก็รอดูกันนะฮะ ส่วนเรื่องราวของโจเอลมาติปครับมีสายข่าวในโลกออนไลน์อย่างสปอร์ตโซน ซึ่งผมต้องย้ำนะสื่อเจ้านี้ผมว่าความน่าเชื่อถือไม่ได้สูงอยู่แล้วค่อนข้างต่ำค่อนข้างกลางๆละ กลางๆแล้วก็ค่อนไปทางต่ำถ้าถามผมนะแต่ลองฟังกันหน่อยเขาก็บอกนะครับว่าโจเอลมาติปเนี่ย มีความประสงค์อยากจะต่อสัญญากับลิเวอร์พูลอยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อถามว่าตรงนี้แปลกไหมไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเราเคยได้ยินนักข่าวสายหงส์ก็เคยพูดมาแล้วว่ามาติปอยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อ แต่ว่าท่อนที่2ครับเขาบอกว่าโจเอลมาติปเนี่ย ถ้าถามว่ามีทีมอะไรที่สนใจจะเซ็นฟรีเขาบ้างตอนนี้มี1ทีมที่แสดงความสนใจแบบจริงจังนั่นก็คือไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในเยอรมนี ที่พยายามคุยกับนักเตะในเบื้องหลัง ทีเนี้ยขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลครับว่าจะเอายังไงนักเตะอยากอยู่ต่อลิเวอร์พูลจะต่อสัญญานักเตะไหม ถ้าต่อก็ต้อง รีบโดยเร็ว เพราะถ้าไม่ทำสัญญาหมด นักเตะก็อาจจะเลือก ไปอยู่กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็ได้ นี่คือที่แฟต สปอร์ตโซนรายงานแบบแฟตโซนที่เขารายงานนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ถามว่าแม้ว่าจะไม่ใช่สื่อที่น่าเชื่อถือ แต่ผมว่ามันก็เป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลต้องทำการพิจารณาให้ดี ตอนนี้มาติปก็กำลังฟื้นฟูร่างกายอยู่หลังจากเจ็บหัวเข่ามาเนาะที่อย่างที่เราทราบกันปิดซีซั่นแล้วก็ ถ้าถามผมผมเคยพูดไปแล้วผมไม่อยากให้ต่อสัญญา ผมรักมาติปนะ แต่ว่า เมื่อถึงเวลาต้องถ่ายเลือดอ่ะ คุณต้องถ่าย คุณ แล้วก็มาติปเองก็เจ็บมาหนักมาด้วยอย่างเงี้ย ถ่ายไปเถอะอายุ32 33แล้วถ้าเกิดคุณเก็บมาติปนะ แสดงว่าคุณไม่ซื้อเซนเตอร์แล้ว ไอ้ที่เป็นข่าวกับเซนเตอร์แสดงว่าไม่จริงแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูเลยเอางี้ผมพูดแบบนี้ ถ้าลิเวอร์พูลดันไปต่อสัญญากับมาติปนะ โอกาสซื้อเซนเตอร์น่าจะไม่เกิดขึ้นแล้วในซัมเมอร์ แต่ถ้าไม่ต่อสัญญากับมาติป โอกาสซื้อเซนเตอร์มาแทนมาติปนั่นแหละ สล็อตนั้นอะยังเป็นไปได้นะครับ ก็รอดูอันนี้ผมเป็นการวิเคราะห์จากผมนะ ส่วน เกี่ยวกับการแบบ หาบุคลากรเข้าสู่สโมสรเพิ่มมันมีอีกแล้วครับ รายงานจาก BBC ครับสื่อดังของอังกฤษนะ สื่อดังของอังกฤษนะครับเขาก็ยืนยันนะครับว่าริชาร์ดฮิวเนี่ย ยังจะเอาสเกลจากบอร์นมัธเพิ่มอีกหนึ่งคน เขาบอกว่าเป็นที่คาดกันว่า ลิเวอร์พูลเตรียมที่จะแต่งตั้ง หรือว่าไปดึงเนี่ยคนที่ชื่อว่าเคลก แม็กกีนะครับเคลกแม็กกีนะครับคนนี้เป็น หัวหน้าทีมสเกลนะครับหัวหน้าทีมสเกลมาร่วมทีมอีกคนหนึ่ง นะคนนี้เป็นที่นิยามกันว่าเป็นเหมือนลมหายใจของริชาร์ดฮิวส์เลยนะครับ ตอนที่ริชาร์ดฮิวส์อยู่บอร์นมัธนะครับ ไปเอาหัวหน้าแผนกสรรหานักเตะมา คนหนึ่งแล้วใช่ปะตามที่ผมเคยรายงานไปชื่ออะไรนะสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็จะไปเอาหัวหน้าสเกลเขามาอีกเรียกได้ว่า <laughs> เฮ้ยเราจะไปเหมาบอร์นมัธมาหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะฮะ แป๊บนึงนะแมวขูดขอแป๊บเดียวออกไปออกไปออกไป มันรบกวนสมาธิผมไม่สามารถพูดได้ ตูลูสมีข่าวนะครับว่าทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยกำลังเล็งที่จะไปซื้อตูลูส มาเป็นทีมลูกทีมแรกนะครับตูลูสในฝรั่งเศสนะครับเราเคยเจอกับตูลูสด้วยในยูโรป้ารอบแบ่งกลุ่มนี่ใช่ไหมจำได้ไหมเราไปแพ้ด้วยบ้านตูลูสนะครับทีนี้ในแหล่งข่าวเนี่ย มันมาจากไหนมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์ซึ่ง ทีล่างๆก็ฟังหูไว้หู หนักๆเลยเหมือนกันแต่เขาก็บอกนะว่าลิเวอร์พูลสนนี้สนแล้วก็ความง่ายก็คือเขาบอกความง่ายก็คือ เจ้าของตูลูสตอนนี้ก็คือ Riverbird Capital Holding Riverbird Capital Holding เนี่ย ฟังให้ดีนะเจ้าของตูลูสคือ Riverbird แต่ หุ้นของ FSG นะย้ำหุ้น FSG ไม่ใช่หุ้นลิเวอร์พูลหุ้นของ FSG 11% Redbird ก็เคยซื้อไปเราจำกันได้ ผมต้องย้ำประมาณเป็นหลายๆรอบเพราะคนมักจะเข้าใจว่า Redbird เนี่ยซื้อหุ้นลิเวอร์พูลไม่ใช่ซื้อหุ้น FSG ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีความง่ายในการไปเจรจาไงเป็นหุ้นส่วนของ FSG อยู่แล้วก็สามารถมาคุยกันง่ายแล้วก็มาซื้อทีมลูกทีมนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะจริงไหมเดี๋ยวรอดูวัดผลงานเลยว่า เวนเวอร์ซี่เนี่ย ของ Insider เนี่ยเขาจะกู้ชื่อเสียงมาได้ไหมเดี๋ยวรอดูเลยว่าเขารายงานออกตัวแรงแบบนี้ว่ากำลังแบบจะไปเอา ตูลูสนะครับจริงไหมเดี๋ยวรอดูถ้าจริงก็เดี๋ยวเขาจะได้เครดิตเองทิ้งท้ายครับฟิมปงครับเชเรมี่ฟิมปง วิงแบ็กนะครับตัวเก่งของเลเวอร์คูเซ่นนะปีนี้ฟอร์มโคตรโหดแล้วก็ทีมชาติอยู่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้วยอยู่ทีมชาติเดียวกับฟันไดด้วยนี่เขาซ้อมยิงจุดโทษครับอันนี้มันเป็นเหมือนคลิปของทางทีมชาติฮอลแลนด์เนาะเหมือนซ้อมยิง penalty หรืออะไรสักอย่างแล้วเขาในระหว่างที่เขาซ้อมยิงเขาพูดด้วยครับ เขาพูดด้วยว่านี่คือการยิงจุดโทษครั้งสุดท้ายเหมือนคนแสดงละครเหมือนเพื่อนๆเล่นบทบาทแหละแบบยิงเคยเป็นไหมแบบตอนเด็กๆทำเป็นจะยิงจุดโทษแล้วก็สมมุติสถานการณ์ขึ้นมาเนี่ยเขาก็สมมุติสถานการณ์ขึ้นมาว่านี่คือจุดโทษสุดท้ายในการเจอนัดชิงกับลิเวอร์พูล นั่นก็คือเขากำลัง จินตนาการว่าตัวเองเล่นนัดชิงกับเลเวอร์คูเซ่นเจอกับลิเวอร์พูลในศึกนัดชิงยูโรป้าแบบนั้นเลยฮะลองมาดูกัน
Last penalty against Liverpool.
นี่ last penalty against Liverpool in the final
Show me, show me. Last penalty.
<laughs> แหมไอ้เจ้าฟิมปงขอให้เจอกันในนัดชิงจริงๆนะ ไม่รู้ใครมันจะผิดนัดก่อนว่าจะเป็นเลเวอร์หรือลิเวอร์พูลผิดนัดก่อนมันอาจจะมีทีมนึงผิดนัดก่อนก็ได้โดยเฉพาะลิเวอร์พูลเราเนี่ยโปรแกรมหนักเหลือเกินลึกๆแล้วผมกลัวเหลือเกินว่า จริงๆถ้าร่วงผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะยูโรป้า ตัดโปรแกรมออกไปบ้างก็ดีนะฮะ แต่ว่าก็ไม่รู้จะร่วงมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแหละยังไงเราก็ต้องเชียร์ฮะขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันง่ายๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกคนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็กด สมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางหรือว่ากด donate ในทุกช่องทางได้เลยนะครับขอบคุณครับวันนี้ลาไปก่อน